สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกทุกท่าน พบกับกางปีกบินช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับ กับการอัปเดตความเคลื่อนไหวของหนุ่มน้อยเสียงหวานนักสู้หัวใจแกร่งน้องลีโออธิปให้กับทุกทุกท่านได้รับทราบสำหรับคลิปนี้มีอยู่สองเรื่องที่น่าสนใจสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโอเรื่องแรกแม่เพนมีโพสต์คลิปพร้อมติดแฮชแท็กว่าความซนของลีโอมาลัยผมชอบตรงที่พาดหัวอยู่ในคลิปแม่เพนเขียนไว้ว่าการเรียนรู้ไม่มีสิ้นสุดพักเบรกทีไรวิ่งไปหาพี่นักดนตรีบ้างไปหาพี่ตากล้องบ้างผมชอบตรงนี้แหละครับนั่นก็หมายความว่าหนุ่มน้อยคนนี้ไม่เคยเป็นคนที่น้ำเต็มแก้วอะไรที่สามารถสร้างภูมิปัญญาของตัวเองได้ก็จะรับมันเข้ามานี่แหละครับตัวอย่างของคนหนักเอาเบาสู้สุดยอดมากๆเลยล่ะครับและอีกหนึ่งเรื่องทางลูกทุ่งรักไทยมีประกาศสิบอันดับเพลงดังประจำสัปดาห์ในวันเสาร์ที่เก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกขอแสดงความยินดีกับเพลงมาลัยของน้องลีโออธิปด้วยนะครับกระโดดขึ้นมาอยู่ในชาร์ตสิบเพลงดังประจำสัปดาห์ล่าสุดของทางลูกทุ่งรักไทยแล้วนะครับอยู่ในอันดับที่แปด เอฟ ซี แฟนคลับแม่ๆและท่านผู้ชมทุกๆท่านที่รักน้องลีโออธิปก็ช่วยกันส่งต่อไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องลีโอไมค์หมดหนี้ลูกทุ่งรักไทยและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับกางปีกบินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ